นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ในการพระราชทานสัญญาบัตร สถาปนาสงฆ์ส่งสมณศักดิ์พระเกจิคณาจารย์ผู้ทรงวิทยาธิคุณ เมธี นะครับ ก็ถือว่าวันนี้ทั้งสามรูปได้รับเลื่อน ที่พราหมณ์โดยพราหมณ์บัณฑิตธนกรโทนศรีความเป็นสิริมงคลและในขณะที่ พราหมณ์บัณฑิตธนกรโทน
คือคนก็จะ
มันเป็นสิ่งที่เรามุ่งมั่นคาดหวังอาจจะเป็นไปตามที่เราได้แบบที่ท่านกำลังมาร่วมพิธีในมณฑลพิธีอันเป็นมหามงคลนี้ ต้องขออนุโมทนาบุญทุกท่านนะครับในลำดับนี้ สำหรับท่านได้เชิญทุกท่านได้ประนมมือขึ้นในพร้อมเพรียงกันในขณะที่โอสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะทุติยัมปิพุทธังสรณัง
คัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉา
สารกลางเพราะว่าเขาอยู่ทางนี้เลย เอ็มไปไหนวะ เอ็มไปไหน
สาธุขอเรียนเชิญทุกท่านได้กราบพระ ประธานสงฆ์ ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก